สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าตอนเช้าเช้าเด้อพี่น้อง เบิ่งความวุ่นวายของกรุงเทพ ยามมื้อเช้า วันทำงานจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศนั่งอยู่หน้าบ้าน จั่งซี้ล่ะพี่น้องบ้านติดถนน มานั่งรับรับลมกับพองกัน ข้างในฮ้อนฮ้อน ได้บรรยากาศหน้าบ้านพี่น้อง มีเสียงรถนำพร้อม อากาศครึมๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ จักฝนสิตกบ่ตก ตกก็ดีคือกันละร้อนหลาย เดือนมีนาเนาะ มีนาเมษานี่แหล้วร้อนพี่น้องเอ้ย อยู่ยาก ถ้าบ่มีแอร์บ่มีพัดลมเหรอ เนี่ยลมเข้ามาเย็นเย็น เดินหน้าบ้านแล้วลมเย็นเย็น สูดอากาศเต็มที่ มายืนรอแม่ค้าลอตเตอรี่พี่น้องหาข่าว ปกติเขาเจ้าสิมาแต่เช้า ผู้ใดได้ เลขดีบอกแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ว่าสิหาซื้อแปดเก้า แปดเก้าเก้าแปด ซื้อนำ ซื้ออยู่ในแอปก็บ่มีพี่น้องอยู่ในไอ้กระเป๋าตังค์แหม เขาเจ้าว่าเลขดัง ยามใดก็อั้นยามนั้นล่ะวะซื้อ ซื้อใต้ดินบ่ได้ดอกต้องซื้อลอตเตอรี่ เสี่ยงโชควาสนาคนจน ความหวังของคนจนนะพี่น้องซื้อลอตเตอรี่ รถหลายหลาย ยังดีเด้มันมันยังเช้าอยู่พี่น้องหกโมงปกตินี่เจ็ดโมงน่ะมันมี รถนักเรียนเนาะ เพราะว่าไอ้ โรงเรียนนานาชาติอยู่นี่ รถมันสิหลาย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า รอบ่เห็นดอกลอตเตอรี่ก็ได้สิไปทำงานต่อ